ผู้ชายที่ทำแบบนี้กับเมียทุกวันนะคะ จะส่งผลให้ผู้ชายคนนั้นเป็นคนที่โชคดีดวงดีดวงเฮงดวงปัง และจะส่งผลให้ผู้ชายคนนั้นนะคะ มีบารมีเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน นั่นก็คือผู้ชายที่ทำให้เมียมีความสุข ยิ้มได้ หัวเราะได้ happy สบายใจ อยู่ดีมีสุข ถ้าคุณทำได้ทุกๆวันนะคะ ชีวิตคุณไม่ว่าจะการงานการเงินสุขภาพ ดีขึ้นหมดเลยค่ะ แล้วผู้ชายคนไหนนะคะ ที่ชอบยั่วโมโหเมียทำให้เมียอารมณ์เสียอารมณ์บ่จอยอารมณ์ไม่ดี หัวเสียหัวร้อนอยู่เป็นประจำทำอยู่เป็นประจำนะคะ ก็จะส่งผลให้ตัวของคุณนะคะ สภาพเศรษฐกิจของคุณการงานการเงินของคุณย่ำแย่ไปด้วย แล้วก็จะส่งผลให้สุขภาพร่างกายของคุณย่ำแย่ไปด้วยเช่นกันค่ะ เพราะว่าพลังงานในตัวผู้หญิง energy ในตัวผู้หญิงอารมณ์ความรู้สึกมีอานุภาพที่ทรงพลังมากๆ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณจงเล่นให้ถูกทางนะคะ ให้เธออารมณ์ดีมีความสุข happy hap เอยทุกวัน ก็จะส่งผลให้ตัวคุณชีวิตดีขึ้นทุกวัน